วันนี้พวกเรามากินบุฟเฟ่ต์กันค่ะทุกคน มาถึงก็ต้องต่อแถวจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินเสร็จแล้วก็เอาใบนี้ไปยื่นให้พนักงานเพื่อที่จะรับอุปกรณ์ในการกิน แล้วโต๊ะข้างหน้าที่เห็นนะคะ ญาติๆ นาทั้งนั้น มาถึงก่อนก็คือกินกันเต็มโต๊ะแล้วค่ะ พวกเราก็ไม่รอช้านะคะ ได้โต๊ะนั่งแล้วก็รีบมาหยิบจานแล้วก็ไปตักอาหาร ของนาก็คือต้องประเดิมด้วยกุ้งแม่น้ำก่อนเลยค่ะ ที่มาที่นี่ก็คือเพราะว่านาชอบกินอาหารทะเลมาก ส่วนบังไซก็คือแทบจะไม่กินอะไรเลยค่ะ กินแค่ต้มแซ่บปลากระพง บังไซบอกว่าวันนี้ยอมให้นาค่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อบังไซสู้ตาย ก็ต้องยอมแหละ เพราะว่าเวลาไปกินชาบูอะนากินน้อยกว่าบังไซมาก บุฟเฟ่ที่นี่คือมีครบแทบจะทุกอย่าง จะของคาวของหวานของเปรี้ยวของส้ม โอ้ย หายใจไม่ทัน ด้วยความที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังอะนะ ก็รีบพูดไปหน่อย จะบอกว่าวันนี้นากินเสร็จเป็นคนสุดท้าย ทุกคนที่นั่งโต๊ะเดียวกับนาก็คือกินเสร็จไปประมาณครึ่งชั่วโมงละ ส่วนนาก็คือยังนั่งแกะกุ้งกินอยู่อีกค่ะ และบังไซก็ไม่ต้องพูดถึง กินเสร็จไปตั้งแต่ 10 นาทีแรก ทีนี้ก็นั่งรอนากินอย่างเดียวเลยค่ะ นั่งแกะกุ้งกินไปเรื่อยๆ เกือบ 40 ตัวทุกคน แต่ละคนคืองงไปเลยค่ะว่าวันนี้ทำไมนาถึงกินเยอะ แล้วไม่หยิบอย่างอื่นมากินเลยนะ ก็คือลุยกินกุ้งอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นอาหารทะเลก็คือนาสู้ตายจริงๆ ค่ะ กินกุ้งเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยการกินสลัดผักผลไม้แล้วก็กินไอศกรีมค่ะ อิ่มเลยค่ะ